วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่
28
28นะครับผม เรามาหาเห็ดข้างบ้านกันนะครับ ไป เราไปดูกันดีกว่าครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านที่เลี้ยงแพะเลยครับผม ตามไปดูกัน เราเจอเห็ด นี่เจอเห็ดแล้วไหนฟุกเจอเห็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ครับพี่ๆเพื่อนๆ เห็ดดอกนี้น่ากินมาก เห็ดไม่ค่อยมีเลย ดูครับผม นะเห็ดทั้งนั้นเลย นี่ก็เห็ดครับผม นี่ก็เห็ดครับ นี่ก็เห็ดครับผม นี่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 กำลังตุ่มๆครับผมพี่ๆเพื่อน กำลังตุ่มๆไหนเดินเดินนี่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  นี่ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับพี่ๆเพื่อนยาวไปนู่นเลยเห็นไหม นู่นครับเข้าไปข้างในนู่นนะครับ นี่ครับพี่เพื่อนนู่นครับ นู่นครับ ยาวไปยันนู่นเลยครับ นู่นครับผม นู่นครับ นู่นเป็นกองเลยครับผมพี่เพื่อนเห็นไหมครับ โอ้โหเราจะได้แค่ไหนฮะฟุกเจออีกแล้วเหรอ ไหนไหนไหน
นี่
ยาวไปนู่นเลยครับผมพี่เพื่อน นี่พี่ฟุกแคปไว้แล้วบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันนะครับ ว่าเราสองคนสามคนขวัญฟุกโกะจะได้กันแค่ไหน นี่นะครับ วันนี้วันที่28พฤศจิกายนนะครับ เห็ดไม่ค่อยมีเลย เห็นไหมครับ เห็ดไม่ค่อยมีเลย นี่นะครับสามคนเราวันนี้นะครับดูดิครับ
กูเอาโทรศัพท์กูมา
เห็ดไม่ค่อยมีเลยนู่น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 
เจ็บกู
ยันนู่น นู่นนะครับ นั่นกำลังโผล่นะครับ ดูครับ
นี่
นู่นที่น้องโกะแค่กันอีกเยอะแยะเลยนะครับ ข้างบ้านนะครับ
ปวดขี้มาก
ยังไงก็นี่นี่นี่ นี่ก็มีอีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แล้วดูเราจะได้กันแค่ไหน ไปดูกันครับ มันโผล่จากดินนะครับผม เห็นไหม เจออะไรนะ
ไม่รู้อะไรน้ำ
น้ำเราดูดิ
โอ้โคตรเจ็บอ่ะโอ้ย
เจอโอ้โห
อะไรเนี่ยดูดิ เท่าขี้เล็บยังมีเลยครับ นี่
โอ้โหไอ้นู่นนู่น
เท่าขี้เล็บ
ยาวไปนู่นเลยครับผมโอเคเอาไว้ดูกันว่าเราจะได้กันแค่ไหนเล็กแต่อร่อยนะจะ
ยันไปนู่นเลยครับ
เห็ดใครไม่รู้อยู่ข้างบ้านปลูกไว้แต่เรากิน โอเคนะครับ แค่ไม่เลิกเลยครับผม ถ้าเป็นเห็ดดอกใหญ่ๆนี่หมู่นี้น่าจะเป็น10 โลนะ อันนี้เห็ดดอกเล็กนะครับกำลังกินเลย โอเคไปดูกันต่อว่าเรา 3-4 คนจะได้กันแค่ไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดหรอกนะ ตั้งใจมาทำบ้าน แต่ข้างบ้านดันมีขุมทรัพย์นะครับ สรุปนะครับผม ประมาณนี้ครับ